สวัสดีครับ FC IZE USED CAR ใครที่ชอบขาวขาวหมวยหมวยตาตีตีเนียนเนียนรูปโฉมทันสมัยสปอร์ตลงตัว สิ่งที่เอ่ยไปไม่ใช่ผู้หญิงนะครับ แต่เป็นเพียงรถยนต์นะครับผม รถยนต์ดีๆ สวยๆ ปีใหม่ๆ ซิงๆ นะครับผมยังวัยรุ่นอยู่นะครับ อยากนำเสนอ 1 คันนะครับผม คันนี้คือ Honda New City ปี 2016 นะครับผม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็น Body New City เรียบร้อยนะครับ เครื่อง 1.5 iVTEC เดิมๆ จากโรงงาน คันนี้เป็นตัวรองท็อปสุดนะครับผม เป็นตัวรองท็อปนะฮะ บอดี้สวยนะครับผม สีสันเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ครบหมดแล้วนะครับ สีเก็บให้ใหม่รอบคันเลยนะครับ มีริ้วรอยนะครับ เราจัดการเก็บให้ใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ปีใหม่ ๆ อยู่นะครับ เราก็จะทำให้มันเหมือนรถป้ายแดงมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผมนี่นะฮะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม เจ้าของนะครับผมเอามาเทิร์นโชว์รูมนะครับ เซลล์จึงโทรให้เราไปซื้อกับเจ้าของโดยตรงนะครับ รถมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผม มือเดียวป้ายแดงออกห้างไม่เคยติดแก๊สนะครับ ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ ทั้งจอหน้าจอเดิมๆจากโรงงาน ลิงก์ HDMI ลิงก์ Apple CarPlay Android Auto ได้เรียบร้อยนะครับ มีกล้องถอยหลังเดิมๆจากโรงงาน สปอยเลอร์รอบคันนะครับผมสเกิร์ตรอบคันแล้วก็สปอยเลอร์หลังเดิมๆจากโรงงานนะครับ รถผ่านการเก็บงานเก็บรายละเอียดทุกจุดนะครับ ทั้งงานช่วงล่างนะครับ งานสีและงานภายในนะครับผมจัดการเก็บให้ใหม่หมดจดนะครับ สวยใสๆเลยนะครับผม ไฟหน้าออปชั่นเป็นโปรเจคเตอร์เป็นลูกแก้วเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ กุญแจเป็นระบบแบบ keyless นะครับ ใส่กระเป๋าแล้วกดปุ่ม push start ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาไขบิดอีกแล้วนะครับผมนี่นะฮะ เป็นรถรุ่นใหม่นะครับ ปี 16 ไม่ถึงอายุไม่ถึง 10 ปีนะครับผม ด้านในนะครับผมเป็นเบาะหนังนะครับผมเบาะหนังสีครีมนะฮะเราจัดการทำให้ใหม่ทั้งแผงประตูทำให้ใหม่ เหตุผลที่ต้องทำให้ใหม่เพราะเจ้าของเก่าเขาหุ้มเบาะหนังแดงมานะครับผมมองแล้วว่ามันไม่สวยมันไม่สมศักดิ์ศรีกับตัวรถนะครับเราจึงทำให้มันใหม่ ให้มันตรงกับแผงประตูนะครับให้มันดูเป็นสีเดียวกันมันจะได้กลืนนะครับเบาะชุดนี้ผมทำมาเกือบ 20,000 บาท สีด้านนอกผมทำมาเกือบ 20,000 บาทนะครับผมสวยงามแน่นอนเอาไปพี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม พร้อมถอดซักถอดฟอกถอดสปาตามสไตล์ของ IZE USED CAR ให้เรียบร้อยนะครับฆ่าเชื้ออบโอโซนให้แล้วเคลือบสีให้เป็นอย่างดีนะครับผมออปชั่นภายในก็จะเป็นพวกเซ็นทรัลล็อกระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้า พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับ ปุ่ม push start นะครับ มีจอเดิมๆมาจากโรงงานนะครับนี่นะฮะ เลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 245,000 กว่ากิโลแท้ๆนะครับ ถือว่าไมล์ไม่เยอะนะครับผมเนี่ยผมแค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม push start เท่านั้นเอง อันนี้เครื่องสตาร์ทติดแล้วเครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับ มีจอมาให้นะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังก็กล้อง ชัดนะครับผมนี่นะฮะเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับ touch screen นะครับผมเป็นแบบออโต้ได้ด้วยนะครับสำหรับแอร์นะฮะ นี่นะฮะพวงมาลัยก็มีmultifunction ต่างๆ มีแอร์แบ็กฝั่งแอร์แบ็กที่พวงมาลัยแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างนะครับผมภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับผม รถสวยๆนะครับผมนี่นะฮะด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ของ Honda City นะครับเบาะทั้งคันแผงประตูทั้งคันทำใหม่ให้หมดนะครับผมรับรองเอาไปเนียนๆเลยนะครับผมเบาะหลังเนี่ยซิงๆยังไม่มีใครเคยขึ้นไปนั่งเลยนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับผมเบาะอันเก่าก็ไม่ได้ขาดนะครับแต่พอดีมันไม่สวยนะครับเราจึงทำให้มันเป็นสีครีมสีเบจเพื่อความลงตัวนะครับผมไม่ใช่เป็นสีแดงมาแล้วแต่รสนิยมครับแต่เราทำให้มันก้ำกึ่งกลางมากที่สุดนะครับให้เหมือนรถป้ายแดงมากที่สุดเท่าที่มันจะเหมือนได้นะครับฝากระโปรงท้ายเราสามารถเปิดจาก ตัวรีโมทได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ ด้านหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะตามสไตล์ของ Honda City อยู่แล้วนะครับพูดถึงเรื่อง body ด้านหลังนะครับรางน้ำฝนซ้ายขวานะครับผมก็เดิมๆจากโรงงานไม่มีการพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดฝากระโปรงท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับผมนี่นะฮะ หลุมอะไหล่ก็สวยงามนะครับไม่มีการกระแทกท้ายแต่อย่างใดนะครับผมนี่นะฮะยางอะไหล่ยาแนวต่างๆคราบกาวต่างๆอยู่ครบนะครับไม่มีการเจาะอุดติดแก๊สแต่อย่างใดนะฮะรถคันนี้เป็นรถมือเดียวแท้ๆเข้า service ที่ศูนย์บริการของ Honda ทุกระยะด้วยนะครับผม book service ต่างๆยังอยู่ครบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม นี่นะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม คันนี้คือเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 iVTEC นะครับผมรองรับน้ำมันตั้งแต่ E85 เดิมๆจากโรงงานยันแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 แก๊สโซฮอล์ E20 และแก๊สโซฮอล์97 และก็เบนซินเพียวๆเลยนะครับเติมได้ทุกน้ำมันที่จำหน่ายในประเทศไทยในกลุ่มเบนซินนะครับผม นี่นะฮะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับผมเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานเครื่องไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มเราสปาให้หมดแล้วนะครับผมนี่นะฮะไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มเลขเครื่องเลขตัวถังตรงเพจทุกอย่างนะครับฝากระโปรงหน้าก็เดิมๆจากโรงงานครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับเอกสารมีครบภาษีไม่ขาดเล่มมีพร้อมโอนนะครับเป็นรถมือเดียวแท้ๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนตัวรถนะครับผมภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายสะอาดสะอ้านแน่นอนนะครับเราฆ่าเชื้ออบโอโซนให้หมดแล้วนะครับผมนี่นะฮะแดชบอร์ดที่เขาลงออกแบบมาก็สวยงามดีนะครับผมใส่เกียร์ D เหยียบเบรกก็ไม่ดังใส่เกียร์ R เหยียบเบรกก็ไม่สั่นนะครับมีกล้องให้ด้วยนะฮะ รถรุ่นนี้นะครับราคาตลาดนะครับ 200,000 กว่าบาทไปปลายยัน 300,000 กว่าบาทมีให้เห็นนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับ IZE USED CAR ไม่เคยขายแพงอยู่แล้วนะครับรถเก็บงานทุกจุดเก็บทุกรายละเอียดให้พร้อมใช้มากที่สุดนะครับผมให้ใกล้เคียงป้ายแดงมากที่สุดนะครับขายให้ในราคาแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้ได้ปี 2016 มือเดียวป้ายแดงออกห้างไปใช้งานด้วยขายทั้งเงินสดและขายทั้งจัดไฟแนนซ์นะครับผมลองมาคุยกันนะครับเครดิตดีนะครับจัดได้เต็มเพราะคันนี้มันจัดไฟแนนซ์ได้ 300,000 กว่าบาทแน่นอนจัดได้เกินด้วยซ้ำไปนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับผมนี่นะฮะอยากได้จัดไปนะครับผม ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับ ของขาวๆหมวยๆสวยๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ พูดถึงเรื่องยางเมื่อกี้ลืมเอ่ยไป ยางดอกยังหนาปีก็ไม่ลึกของดีสโตนยังสามารถใช้งานได้อีกหลายกิโลนะครับผม นี่นะฮะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเดินทางใกล้ไกลปลอดภัยหายห่วงกรุงเทพนราธิวาสนราธิวาสกับเชียงรายสบายๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับรถสามารถขับขี่เดินทางไกลได้เลยรถอายุก็ไม่ถึง 10 ปีนะครับผมราคาอยู่ปกติ ราคากลางมันอยู่ประมาณ 300,000กว่าบาท แต่เราขายในราคาแค่ 200,000กว่าบาทก็พอครับพี่ๆได้มาจากลูกค้าไม่แพงเราก็ขายให้นะครับผมนี่นะฮะอยากได้รถดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับอยากจะจัดไฟแนนซ์แนะนำโทรมาคุยกันนะครับผมรายละเอียดง่ายๆนะครับไม่ติดเครดิตบูโรมีเงินเดือนชัดเจนนะครับมีสลิปเงินเดือนยังไงก็จัดไฟแนนซ์ผ่านอยู่แล้วนะครับนี่นะฮะขอเพียงแค่เงินเดือนหมื่นกว่าบาทขึ้นไปผ่อนเดือนหนึ่งก็ประมาณ 4-5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะฮะแล้วแต่ยอดกู้แล้วแต่ระยะเวลา ในการผ่อนนะครับผมนี่นะฮะตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 เหมือนเคยนะครับกรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรีนะฮะต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทเลอร์อยากได้รีบจับรีบจองนะครับผมนานๆจะมีมาทีนะครับของขาวๆสวยๆหมวยๆแบบนี้นะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับมีหน้าที่ซื้อไปเติมน้ำมันขับได้เลยนะครับขับขี่ดีนะครับผมนี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับผม แล้วก็หน้าจอนี้ครับสามารถต่อบลูทูธเล่นทุกอย่างได้หมดเลยนะครับทั้ง เนี่ยออปชันของมันมีเต็มเลยนะครับ หน้าหลักมัลติมีเดียต่อบลูทูธต่อ HDMI นะครับ USB ได้หมดเลยนะฮะ AirPods ต่อได้หมดนะครับอยากได้จัดไปครับผมในราคาแค่ 200,000 กว่าบาท Honda City ปี 2016 นะครับเป็น Minor Change เป็น New City เรียบร้อยแล้วขอบคุณครับ